สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่องคนส่องเลขเนาะ วันนี้เรามาอยู่กับป้าจันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับป้าจันเรื่องตัวเลขในงวดนี้นะท่านผู้ชม งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกสามนะครับ ป้าจันว่ายังไงบ้างครับ ตัวเลขงวดนี้ชอบตัวไหนเห็นตัวไหนกันมั่ง
ชอบ แปดห้าสี่สี่ห้าแปด
สี่ห้าแปดหรือแปดห้าสี่เนาะ
จ้ะ แล้วก็หกห้าเจ็ดห้า
หกห้าเจ็ดห้า
จ้ะ
เจ็ดห้าได้มาจากไหนครับ
จอมปลวกจอมปลวกกับต้นโพกกับ นู่นต้นไม้สารปูตา
ต้นไม้สารปู่ตา อืม ป้าจันไปเห็นยังไงครับ
เห็นแบบรูปผู้หญิงนะมองไปก็เห็นเลย
อืม
รูปผู้หญิงอยู่ในต้นไม้
ครับ แล้วมีตัวเลขบ่ป้า
เลขเจ็ดห้า
เห็นเลขเจ็ดห้าชัดเจนเลย
จ้ะ
อืม
ป้าดูเมื่อกี้เนี่ย ลงไปดูเห็นเจ็ดห้า
อืมป้าจันท่านชอบเจ็ดห้านะคุณผู้ชมเนาะ
เจ็ดห้าหกห้าแปดสี่
อืมเจ็ดห้าหกห้าแปดสี่นะท่านผู้ชม
จ้ะ
ป้าจันท่านก็ถูกหวยบ่อยนะท่านผู้ชมนะ <laughs> ในปีนี้ก็เข้าหลายงวดแล้วนะ
จ้ะ
เราป้าจัน ท่านชอบตัวไหนเลขก็มักจะมานะท่านผู้ชม
แปดสี่ห้าแปดห้าสี่แล้วก็สี่ห้าแปด
อืมในงวดนี้เนาะ
จ้ะหมดนี้
สำหรับสามตัวใช่ไหมป้า
จ้ะ
อืมถ้าสองตัวละเน้นตัวไหนให้เน้นเน้น
สองตัวแปดสี่
แปดสี่แล้วก็อะไรอีก
แปดห้ากับหกห้าเจ็ดห้า
แปดห้าหกห้าเจ็ดห้านะท่านผู้ชมเนาะที่ป้าจันท่านชอบเนาะ
จ้ะ
พระป้าจันท่านก็จะมีโชคมีลาภอยู่บ่อยๆเนืองๆนะท่านผู้ชม ก็จะเข้ากันเกือบจะทุกงวดเลยทีเดียว
จ้ะ
ป้าจันท่านก็โชคดีเนาะ
จ้ะ
อืม ก็ เมื่อวานมีนักข่าวมา ถ่ายทำที่นี่ไหมครับ
มาสองคน
มามีช่องไหนมั่งครับ
มันมี channel ละออง channel อะไรน่ะ
อืม เขาก็มาทำเนาะมาทำข่าวที่นี่เขาเห็นตัวเลขตัวไหนครับเมื่อวาน
เขาเห็นเจ็ดห้าเหมือนกันเลย ทั้งสอง
อืม เป็นเจ็ดห้าเหมือนผมเห็นเนาะ อืม ก็แปลว่าตัวนี้น่าจะมาหรือเปล่า
ไม่รู้สิ
<laughs> เพราะว่าก็เห็น
<laughs> มาจากไหนไม่รู้เนาะ
เห็นกันหลายช่องเนาะ
จ้ะ
อืมเดี๋ยวเราจะให้ป้าจันไปขอตัวเลขที่ต้นพอกให้เรานะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวก็ค่อยติดตาม กับป้าจันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะไปจุด ธูปจุด เทียนขอกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวติดตามแอดมินกับป้าจันไปนะท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนส่องเลขโดยแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม วันนี้นะเรามาขอตัวเลขนะครับท่านผู้ชม วันนี้เรามีป้าจันมาช่วยขอตัวเลขให้นะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับป้าจันท่านก็ถูกหวยบ่อยนะท่านผู้ชม มีโชคมีลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ป้าจันก็มาขอตัวเลขให้กับเรานะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะไปดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมนะว่าเราจะได้ตัวเลขตัวไหนเนาะ หากใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเรานะครับ พบกันบนช่องคนส่องเลขนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามให้ช่องคนส่องเลขด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนส่องเลขกับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้ช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะเราเรากำลังอยู่กับต้นพอกนะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาขอหวยกับต้นพอกที่อยู่วัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชมเนาะ เรากำลังให้ป้าจันจุดธูปขอกันก่อนนะท่านผู้ชม ความสวยงามก็ยังคงมีอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะวัดผีเรือล่มของเรานั่นเองนะท่านผู้ชม หากใครที่เข้ามา ที่นี่แล้วก็มาทำบุญมาขอโชคขอลาภกับต้นพอกหรือว่าจะเป็น ที่เรือลำที่หนึ่งเรือลำที่สองก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ สวยงามนะท่านผู้ชม ด้านหลังก็จะเป็นป่ายางนะท่านผู้ชมเนาะที่เรามองเห็นในขณะนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ป้าจันขอตัวเลขให้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกับป้าจันเลยดีกว่านะท่านผู้ชมว่าเราจะได้ตัวเลขตัวไหนเนาะ อาจารย์เอามีแป้งไหมล่ะ แป้งไม่ได้หยิบมาแป้งอยู่ในนู้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับป้าจันท่านจะขอตัวเลขให้กับเรานะผู้ชม เห็นตัวเลขไหมป้า ช่วยกันดูช่วยกันส่องนะท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะแต่ละคนก็จะมีโชคลาภหรือมองเห็นไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชม ป้าจันมองเห็นเลขไหม เดี๋ยวมาดูนะครับป้าจันกำลังดูตัวเลขให้กับเราอยู่นะท่านผู้ชม
ตรงนี้เลย
เลขอะไรป้า
หกห้าตรงนี้เลขห้า
หกห้านะท่านผู้ชมเนาะที่ป้าจันท่านมองเห็นเนาะ
จ้ะ จ้ะ
หกห้านะท่านผู้ชมหกห้าห้าหกท่านผู้ชมเนาะ ในเลขหกตรงไหนป้าลองชี้ให้ท่านผู้ชมดูสิ
มัน เมื่อวานชัดวันนี้ยังไม่ชัดหรอกเลย
วันนี้ไม่ชัดป่ะ อืม
เมื่อวานชัดเลย
ป้าจันบอกว่าหกห้านะท่านผู้ชม
หกห้าเมื่อวานตรงนี้เจ็ด
อืม
เจ็ดห้าสี่ตรงนี้เจ็ดห้าสี่
อืม
เมื่อวาน
ป้าจันบอกว่าเจ็ดห้าสี่นะท่านผู้ชมที่อยู่ตรงนี้เนาะ
เนี่ย
เจ็ดห้าสี่เนาะแต่ตรงนี้มันเป็นหกห้าใช่ไหมป้าจัน
ตรงนี้หก เรียกหกตรงนี้ห้า
อืม ตรงนี้หกอันนี้ห้านะท่านผู้ชมเนาะ หกห้าห้าหกท่านผู้ชมตรงนี้เป็นเจ็ดห้าสี่เนาะ เจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ด ใช่ไหมป้าจัน <laughs> ผมพูดอะไรตกหล่นไหม
ไม่ตกหรอก เมื่อวานแชทเห็นเลขเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าสี่เมื่อวานตรงนี้น่ะ นี่จะเลือดเลือดแต่เลขห้า
เจ็ดห้าสี่นะผู้ชมเนาะ
เลขห้าตรงนี้เลขสี่
เจ็ดห้าห้าเจ็ดห้าสี่สี่ห้า
ตรงนี้เลขสี่ตรงนี้เลขห้า
เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะท่านผู้ชมรวมทั้งหกห้าห้าหกนะผู้ชมเนาะ <coughs> เป็นหวัดนะท่านผู้ชมหายใจไม่ค่อยออก <coughs> พอเย็นมาก็เป็นแปลกๆนะท่านผู้ชม ตัวแรกก็จะมีสองจุดนะท่านผู้ชมเนาะก็เป็นหกห้าห้าหกนะครับจุดหนึ่งเนาะ แล้วก็จุดหนึ่งก็จะเป็นเจ็ดห้าสี่นะผู้ชม เจ็ดห้าห้าเจ็ดห้าสี่สี่ห้าเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตรงจุดนี้นะท่านผู้ชมมองเห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเนาะ เห็นชัดเจนกันบ้างไหมท่านผู้ชมแต่เลขห้าชัดนะป้าตรงนี้เนาะ
จ้ะ
อันนี้เลขห้านะท่านผู้ชม
เลขห้าเลขห้าชัด
อันนี้เลขเจ็ดเนาะ
จ้ะ
เลขเจ็ดกับเลขห้าน่ะชัด ตรงจุดนี้เป็นเจ็ดห้าสี่นะท่านผู้ชมเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ด ห้าสี่สี่ห้าเนาะป้าจันเนาะ
จ้ะ
แล้วก็หกห้าห้าหกตรงจุดนี้นะท่านผู้ชม
นี่ก็หกอย่างน้อยเลขห้ามันตัวใหญ่
อืม เลขห้าตัวใหญ่นะท่านผู้ชม
จ้ะ
อืม ที่อยู่ติดกันก็เป็นเลขเจ็ดนะ
จ้ะหกกับเจ็ดก็ซื้อเลย
อืม
เจ็ดก็ได้หกก็ได้ตรงนี้น่ะ
อืม หกห้าห้าหกเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะท่านผู้ชม
เจ็ดห้าห้าเจ็ด จ้ะ
มองเห็นเหมือนกันไหมแคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ ซื้อขึ้นซื้อลง
อืม ซื้อขึ้นซื้อลงเอานะท่านผู้ชม ซื้อขึ้นซื้อลงเอา ตัวเลขก็ชัดเจนอยู่นะครับ มองไปก็เห็นนะท่านผู้ชมเนาะ ก็แคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับป้าจันท่านก็เป็นคนโชคดีเนาะ ก็โชคดีตลอดเลย งวดที่แล้วก็ถูก งวดถัดไปนู้นก็ถูกอีก <laughs> งวดนี้ก็ได้อีกนะท่านผู้ชม
หมดนี้ก็ได้อีก
<laughs> เฮงเฮงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ
ฝันดีด้วยจ้ะ
ครับ อ่ะ ย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะป้าจันเนาะ ว่างวดนี้ตัวเลขที่น่าจะมาที่น่าจะเป็นคือตัวไหนครับป้าจันชอบตัวไหนครับ
จ้ะ สี่ห้าแปดแปดห้าสี่ แล้วก็ ห้าศูนย์เดอร์ห้าศูนย์
ห้าศูนย์เนี่ยนะครับท่านผู้ชม
จ้ะ เจ็ดห้าห้าเจ็ด
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
จ้ะหกห้าห้าหก
หกห้าห้าหกนะท่านผู้ชม
แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
อืมป้าจันบอกว่าเท่านี้ก็ถูกแล้วนะ <laughs> ถูกแน่นอนนะป้าเนาะ <laughs> ถูกแน่นอนได้กินแน่นอนนะท่านผู้ชม
จ้ะ
อืม ป้าจันท่านก็โชคดีนะท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ
ถูกหวยมีโชคต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ไปตัวเนื่องตลอดเลยแต่ไม่เยอะ
อืม ต่อเนื่องตลอด ก็ได้เรื่อยๆได้พอได้กินได้ใช้เนาะป้าจันเนาะ
จ้ะ
ก็ดีแล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนาะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนส่องเลขอาป้าจันบ๊ายบายท่านผู้ชมด้วยครับ
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
ป้าจันบ๊ายบายเลยนะครับสำหรับช่องของเราคงจะบ๊ายบายท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ